ลูกหลานครับผมร่วมไม่สิงย่างไปพุ่นเด้อครับเด้อที่ศาลเจ้านะครับพี่น้องครับพร้อมแล้วครับลูกๆเดินทางครับ
นะเดี๋ยวเราก็ติดตามไปนะครับ เพื่อที่จะดูทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับ ได้ ไปรำถวาย
ลูกหลานครับผมจัดให้เป็นพิเศษครับชุดใหญ่ครับเสียงปรบมือให้กับลูกๆนะครับพี่น้องครับ
มาแล้ว
เบิ้งเด้อพี่น้องว่ามีแต่คนครับนับเบิ้งก็ได้ครับ
วันที่ 20 พฤศจิกายน
ครับ
วันนี้นะครับโรงเรียนประถมปรีดาภรณ์บริจาคเข้ากองกลาง
โอ้
100,000 บาท
โหเยอะมาก นะไปเยอะมากเดี๋ยวเรา
ขอบคุณนะครับขอขอบคุณ
จะติดตามไปนะครับ ดูในบริเวณงานก็แล้วกันนะครับ
ไป
รำ
สามผลงานเพลงครับ
โอ้
หลังจากที่รำถวายเสร็จแล้วนะครับทีมงานคณะกรรมการก็จะขึ้นบนเวทีกับผมเพื่อมิตรเพื่อกล่าวเปิดงานนะครับ
แล้วก็ตามไป ติดๆแบบนี้เลย <laughs> นะฮะ หมอลำเดินผ่านโรงงิ้วเลี้ยวไหมเลี้ยว <laughs> เลี้ยว เดี๋ยวมาเต็มนะครับ นี่ มาถึงหน้างานแล้ว ก็มีทั้ง พระเอกนางเอกนะครับ แล้วก็ทีมแดนเซอร์ ครับ เข้าข้างในเหรอ คนเยอะเด้เข้าข้างในได้บ่ หรือว่าด้านหน้านี้
มันเป็นช่องอยู่แล้วตรงนั้น
อ๋อมีช่องอยู่ แต่ว่ามันเยอะเด้ หลายครับก็ด้านนี้เลยก็ได้นะเพราะว่าเวลาภาพจะได้ทีเดียว ส่วนคนไปปักธูปก็ค่อยเข้าไปปักข้างในเอา
หมอลำนะครับหมอลำจะลงมาลำถวายเขาบอกว่า มาประมาณเกือบ100นะครับก็จะส่งตัวแทนมาสักการะจุดธูปนะครับบอกเจ้าปู่เจ้าย่า
แต่ตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงการ
ถ้าจะใช้ไมค์ก็บอกผมนะครับ
รำถวายนะครับ3ผลงานเพลง โอ้มาเยอะจริงนะครับ <laughs> มาเยอะมาก นะขอบคุณมากมากครับมาให้กำลังใจศิลปินหมอลำนำกันเนาะนะครับ ไม่ว่าจะคณะไหนวงไหนก็ฮักแพงแบ่งปันนะครับ ก็จะเป็นทีมพระเอก นะครับ แล้วก็มีทีมแดนเซอร์ใส่ชุดเขียว นะครับด้านหลัง เดี๋ยวตาม พระเอกนะครับขออนุญาตนะครับ ก็ขอพรนะครับ
ดูครับ เปิดเพลงที่จัดเลยนะครับ และตอนนี้ครับลูกหลานคำผุนร่วมมิตรก็พร้อมแล้วที่จะรำถวายนะครับโดยใช้ดนตรีสด3ผลงานเพลงครับ พร้อมแล้วเชิญครับ
เดี๋ยวเหลือไปก็ถาม
ชาติก็ไม่พ้นกับสาวผมไม่
ใจเรา เอา ชาติ ของไอ้สมหวัง คน ที่เขายังในความ ความเป็นเธอ ชาติ เจ้ามาไม่เคย แม้แต่ในความเพลิน สายตา ก็เคยเธอ รักเธอรักเขา เดียว มันเหงาอยู่ แค่ นั้นต้องมีความก็มันใจที่พอดี บอก ไม่เคยอยู่ในความสายตา นานมา แค่นี้ จาก ตายัง ตาย ไม่เคย มันคงเสมอรักเธอไม่เคย เปลี่ยนใจ ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นเรื่องที่บ่มีใครแน่นอนฝากไว้ก่อนถ้าไม่มี ถึงน้องที่สักชวนที่ด้วยน้องกันกับพี่แท้ที่บ่ทำอย่านำมา
เที่ยวจิตทุกเสียงอยู่ใส่เนาะมาเบิ่งหลังเครื่อง คุณหมอแก้ว หมอนวด หมอบุษดี และนวลยอดคาแคร์เป็นคนเซลฟี่ ถ่ายทอดสด
ครับการรำถวายก็เป็นอันจบสิ้นลงแล้วนะครับ หลังจากที่ลูกหลานคำบุญร่วมมิตรครับเดินทางกลับขึ้นมานะครับกราบเรียนเชิญไปยังทีมงานท่านเจ้าภาพ คณะกรรมการฝ่ายจัดงานนะครับที่จะขึ้นกล่าวเปิดงานครับ
จบแล้วนะ ครับขอเชิญตัวแทน
เรียนเชิญได้เลยนะครับหลังจากที่
คณะหมอลำนะครับ มารับซองอั่งเปาจากท่านประธานกรรมการงานงิ้วนะครับคุณทวีสิทธิ์เล้าเจริญชัยนะครับคำพูดคำพูดเฮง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 นะครับได้งานเยอะๆนะครับขอบคุณมากขอบคุณ
ลูกหลานคำบุญร่วมมิตรเดินทางกลับมาแล้วนะครับ
ขอบคุณ
มาก
คุณมากครับ
ปลูกอำเภอกันดวนเรามาเป็นปีที่6 นะครับ
ก็ มากันเยอะเลยครับนะ
ตั้งแต่จ้างที่แรก 120,000
<laughs> แทบจะยกคณะมาเลยล่ะนะครับนะมารำถวายเพื่อเป็นสิริมงคล
แล้วนี่ไปเรื่อย อยู่ที่ 120,000เอา
นะครับ ก่อนที่จะ
คือ
ทำการแสดงนะครับ ด้านหน้าเวทีค่ำคืนนี้นะครับก็ พบกันนะครับนะกับ
ต่อ
หมอลำ
เห็นลูกว่าคนไหนชอบ
ทำบุญร่วมมิตรนะครับนะเต้ยโสตายนะครับ
ย่างเขาพยายเสือเนี่ยรับเอาผู้เดียว
แล้วก็มีแฟนคลับนะมาถ่ายรูป โอ้เยอะมากนะครับ